ครับสวัสดีครับดูดวง Random วันนี้นะครับหัวข้อที่ว่าใครจะเข้ามาขอความรักจากคุณใครกำลังจะเข้ามาขอความรักจากคุณนะครับการพยากรณ์เสี่ยงทายนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองคนเดียวนะครับไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นใครบอกเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครนะโอเคมาดูกัน ผมจะทำนาย Random นี้ด้วยไพ่ทาโร่สากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ ใครจะเข้ามาขอความรักจากคุณนะทำใจสบายๆนะครับดูได้ทุกราศีนะครับเป็นการเสี่ยงทายดูได้ทุกราศีพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิด เราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เราไม่ทำ เรามาพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดแล้วมารอดูกันสิ ใครกันที่จะเข้ามาขอความรักจากคุณมาดูซิว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใคร โอ้โหราชาเหรียญใบแรกออกมาการเสี่ยงทายใบแรกได้ไพ่ราชาเหรียญ King of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมและมีแนวโน้มที่ว่าจะเคยเห็นกับคุณอยู่แล้วนะเคยเห็นกันอยู่แล้วเป็นไปได้ว่ายังไม่รู้จักกันโดยตรงแต่มีโอกาสที่จะเป็นญาติผู้ใหญ่แนะนำมาหรือเพื่อนของเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่รู้จักกันโดยตรงแต่เขาเคยเห็นคุณแล้วคุณเคยเห็นเขาแล้วมีเพื่อนร่วมกันมีญาติร่วมกันอะไรแบบนี้คนคนนี้ฐานะดีมากนะครับตามหน้าไพ่ราชาเหรียญความหมายที่หนึ่งเป็นคนที่ฐานะดีมากก็ได้โปรไฟล์ดีมากก็ได้เป็นคนเด่นคนดังในสังคมแวดล้อมของเขาก็ได้นะครับคนเด่นคนดังไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักแสดงศิลปินวงการบันเทิงคนเด่นคนดังคือใครก็ได้ที่มีหน้ามีตาในสังคมของเขาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นราชาเหรียญคนนี้มีความหนักแน่นมั่นคงความเป็นธาตุดินก็เด่นนะความเป็นธาตุดินก็เด่นที่แน่ๆรวยนะฐานะดีนะครับเป็นคนที่เห็นกันอยู่แต่ยังไม่สนิทกันยังไม่รู้จักกันโดยตรงอาจจะรู้จักกันผ่าน คนแนะนำอะไรแบบนี้นะครับเจอกันตามงานเจอกันตามอีเวนต์อะไรแบบนี้ไม่สนิทกันแต่เขาเล็งคุณอยู่ ราชาเหรียญไม่ธรรมดาโปรไฟล์ดีมากแล้วก็ ลักษณะของเขาจะเป็นยังไงคนคนนี้ เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ลักษณะคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างขยันขันแข็งสู้การสู้งานเอาการเอางานการเป็นราชาเหรียญของเขาไม่ได้ได้มาโดยโชคช่วยฟลุกคนคนนี้เติบโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเติบโตมาด้วยความขยันขันแข็งเป็นคนมีความสามารถนะครับลักษณะบุคลิกภายนอกของเขาดูเหมือนคนแข็งกร้าวอาจจะพูดจาโผงผางเสียงดังแบบนี้แต่จริงๆเป็นคนจิตใจดี เขาจะดูเอะอะเฮฮาสนุกสนานหรือดูโวยวายกับบางคนในเวลาที่เขาอยู่กับกลุ่มเพื่อนเขาเขาอาจจะดูโวยวายดูเอะอะเสียงดังแต่เวลาอยู่กับผู้ใหญ่อยู่กับคุณหรืออยู่กับใครก็แล้วแต่เขาจะสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนมากเหมือนมีหลายโหมดในคนเดียวกันแบบนี้เรียกว่าเป็นคนรู้จักกาลเทศะนะครับ แล้วก็ บุคลิกลักษณะเขาจะเป็นคนยังไงนะมาดูกันสิ ธาตุดินเด่นไปแล้วธาตุไฟเด่นไปแล้วนะธาตุไฟก็เด่นเจ็ดไม้เท้าราชาเหรียญธาตุดินธาตุดินธาตุไฟเด่นแล้วลักษณะบุคลิกภาพของเขาจะเป็นยังไง บุคลิกลักษณะเขาจะเป็นยังไง โอ้ราชินีดาบ คนคนนี้มีความแกร่งในตัวไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่นะไพ่ราชินีดาบสื่อสารถึงความแกร่งใจเด็ดเด็ดขาดเป็นคนเฉียบขาดในตัวเองนะครับลักษณะเป็นคนเฉียบขาดในตัวเองบางคนแววตาดุแววตาเฉียบขาดน้ำเสียงคมเข้มแบบนี้นะไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่ตัวแทนของราชินีดาบคือคนที่มีบุคลิกดุดันดูเหมือนดุเดือดแต่จริงๆไม่ใช่คนใจร้ายอะไร เพราะว่าความเป็นราชาเหรียญเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นทุนเดิมเป็นคนที่สู้ชีวิตเป็นคนที่ขยันขันแข็ง แต่บุคลิกภาพเหมือนคนดุลองไปสังเกตดูนะครับมีใครลักษณะนี้ใกล้ๆคุณหรือเปล่าและธาตุลมก็มาด้วยเช่นกันนะครับราชินีดาบ ราชินีดาบยังบ่งบอกอีกอย่างได้ด้วยว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะรู้จักกันโดยที่มีผู้ใหญ่แนะนำมานะ โอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ เขาจะเข้าหาคุณด้วยวิธีใดกันเนี่ยหรือมาแล้วมาหรือยัง มีคนอยากจะขอความรักจากคุณ เขาจะเข้าหาคุณด้วยวิธีไหน โอ้โห The Fool ลันลามาเชียวใบนี้ ใบนี้ The Fool บ่งบอกชัดเจนว่าเขาจะค่อยๆเข้าหาคุณอย่างสบาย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 ไม่กดดันไม่เร่งรัดไม่รีบร้อนไม่ทำให้คุณลำบากใจคุณจะยังคงมีความรู้สึกเป็นอิสระใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่รู้สึกถูกกดดันไม่รู้สึกถูกจีบเรียกว่าไม่ใช่จะเฮ้ยเธอต้องเป็นแฟนเรานะเธอต้องมาคบกับเรานะเขาจะไม่กดดันคุณเขาจะให้อิสระคุณเต็มที่ในทางกลับกันตัวเขาเองเขาก็จะใช้ชีวิตอิสระเต็มที่เช่นกันเป็นช่วงที่เหมือนต่างคนต่างศึกษาซึ่งกันและกันให้เวลาดูแลดูใจกันแบบว่าต่างคนต่างมีชีวิตอิสระไปนะฉันดูเธอเธอดูฉันไม่กดดันกันอะไรแบบนี้ดีมาก แล้วเขาจะขอความรักคุณเร็วๆนี้ไหม หรือจะปล่อยให้อิสระกันไปก่อน <laughs> โอ้สี่ดาบ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขากำลัง balance ชีวิตอยู่นะครับ เขาไม่ได้โฟกัสทุ่มเทความรักชนิดที่ว่าจะมาคลั่งรักคุณขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น เขาจะเข้าหาคุณด้วยความสบายใจดังกล่าว ให้ความสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะ คุณก็สบายใจเขาก็สบายใจ เขาจะแบ่งชีวิตส่วนหนึ่งไปทำงานทำการไปใช้ชีวิตปกติของเขา แบ่งเวลาพักผ่อนตามปกติ คนคนนี้ไม่รีบไม่ร้อนความเป็นสี่ดาบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เขาจะดูสถานการณ์ที่เหมาะสมดูทีท่าของคุณดูเหตุการณ์ที่เหมาะสม คนคนนี้ไม่รีบร้อน แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป จะมีใครช่วยเหลือเขาไหม โอ้โหราชาไม้เท้า ผู้ใหญ่ช่วยเหลือแน่นอน งานนี้ความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดรู้เห็นเป็นใจ รู้เห็นเป็นใจไม่ใช่เขาจะวางแผนทำอะไรคุณนะไม่ใช่นะ แต่หมายความว่ารู้เห็นเป็นใจในการที่คนคนนี้จะเข้ามาขอความรักจากคุณ เรียกว่าคนรอบข้างไฟเขียว ญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายไฟเขียว คนรอบข้างที่รู้จักเขาที่รู้จักคุณต่างก็เห็นว่าคุณและเขาดูเหมาะสมกันดี น่าจะเป็นคู่รักที่ดีต่อกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเข้ามาขอความรักคุณ คนรอบข้างสนับสนุนเต็มที่ แม้แต่คนรอบข้างฝั่งคุณก็เช่นกัน ดังกล่าวไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่ในแวดวงเดียวกันอยู่แล้ว เพียงแต่ยังไม่สนิทกันเท่านั้นเองนะ ยังต้องศึกษากันไปอีกสักพักหนึ่ง เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป จะได้สมหวังกันไหมเนี่ย โอ้โหหกดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวไพ่ดาบ ไพ่ดาบใบอื่นๆ อาจจะเป็นอุปสรรคแต่ 6 ดาบหมายถึงระยะห่างทางไกลคนทางไกลต่างชาติต่างภาษา หรือมีความแตกต่างกันบางอย่างในไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิต เป็นไปได้ว่าเขากับคุณมีระยะห่างทางไกลมาเกี่ยวข้อง เป็นคนที่อยู่ไกลกัน ไกลกันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นต่างชาติเสมอไป บางท่านที่อยากจะได้ต่างชาติ คุณมีโอกาสเจอต่างชาติ แต่คนที่ไม่ได้อยากเจอต่างชาติ มีโอกาสคนที่เป็นชาติเดียวกัน แต่อยู่ห่างไกลคนละจังหวัดคนละเมืองอะไรแบบนี้ หรือคนชาติเดียวกันที่ไปอยู่ต่างประเทศไปแต่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปทำงานไปศึกษาต่ออะไรแบบนี้ด้วยหน้าที่การงาน หรือแม้แต่คนที่เดินทางบ่อยเดินทางไปไปมาๆแบบนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน การเดินทางจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี่ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ และมีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาหาคุณกำลังวางแผนจะเดินทางมาหาคุณ แต่ย้ำนะว่าการเดินทางมาหากันต้องเป็นคนที่รู้จักกันแล้ว ถ้ายังไม่รู้จักกันอย่าไปเชื่อใครง่าย ๆนะครับ อย่าไปหลงคารมใครเด็ดขาด อย่าไปให้ความช่วยเหลือ อย่าไปโอนเงินให้ใครโดยเด็ดขาดระวังโดนหลอก คนคนนี้จะไม่ขออะไรจากคุณเลย เขาจะมาหาคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครหวังผลประโยชน์ตัดออกจากชีวิตบล็อกไปได้เลย แล้วก็ เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป เรารู้แล้วว่าใครจะมาขอความรักจากคุณนะ เราพอจะรู้แล้วว่าใครที่จะมาขอความรักจากคุณ คนกันเองที่ยังไม่สนิทเห็นกันอยู่ ลองสังเกตดูคนที่ทำดีกับคุณเป็นพิเศษคนที่สนใจอยากจะรู้จักคุณอยากจะมาสนิทสนมอะไรแบบนี้ลองไปสังเกตดู โอ้โห10ถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ออกมาแล้วแม่ใบนี้รู้ใจเราจริงๆนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้เปิดไพ่เห็นไปพร้อมๆกันคุณก็เห็นพร้อมผมเนี่ยแหละ10ถ้วยออกมาแล้วในที่สุดใบนี้ตีความได้หลายอย่างอย่างแรกเลยในความเป็นไพ่ครอบครัวสุขสันต์บ่งบอกได้ว่าคนคนนี้มีโอกาสจีบคุณสำเร็จมีโอกาสสร้างครอบครัวด้วยกันมีโอกาสคบหาครองคู่กันนี่ความหมายที่หนึ่งนะความหมายที่สองถ้ายังจีบกันไม่สำเร็จคุณกับเขาจะได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีซึ่งกันและกันมีความรู้สึกดีต่อกันคุ้นเคยต่อกันราวกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้และความหมายที่สามความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณและเขาครอบครัวของทั้งสองฝ่ายจะเห็นดีเห็นงามด้วยเป็นอย่างมากอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นช้าหรือเร็ว10ถ้วยคือความสุขในระดับครอบครัว คุณกับเขามีโอกาสสร้างครอบครัวด้วยกันถ้าต้องการ หรือครอบครัวทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงามด้วยดี นะดีมากๆมาดูกันต่อไปสิ จะมีโอกาสสมหวังกันเร็วๆนี้หรือไม่ เอาที่จริงเมื่อกี้เลข10ก็เด่นนะ10ถ้วยเนี่ยเลข10ก็เด่นเดือน10ตุลาคมมีโอกาสหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน การเสี่ยงทายแบบนี้คือการพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิด เสน่ห์ของการพยากรณ์แบบนี้คือมาลุ้นกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ดูได้ทุกท่านแต่ผลลัพธ์อาจจะไม่เท่ากันนะเพราะวาสนาบุญกรรมแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับต้องยอมรับนะดูเพลินๆนะแล้วก็ โอ้ สองถ้วย ไม่ใช่แค่ดูเพลินๆละ ไพ่เนื้อคู่ออกมาละตำราสากลว่าไว้ไพ่ Two of Cups สองถ้วยเป็นไพ่เนื้อคู่นะโดยความหมายดั้งเดิมแท้จริง original เลยคือไพ่เนื้อคู่ คุณกับเขามีดวงเป็นเนื้อคู่กันคนเรามีคู่ได้หลายคนในหนึ่งภพชาติตามความเชื่อเพราะเราเกิดมาหลายภพหลายชาติตามความเชื่ออาจจะมีคู่ตามมาหลายคนนะตามมาเกิดอาจเจอกันแล้วบ้างยังไม่เจอกันบ้างอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปคิดมากตรงนั้นนะเราไม่สามารถมองทะลุย้อนอดีตไปได้ว่าใครเป็นคู่เราแต่เราใช้เซนส์ในปัจจุบันสังเกตดูได้ว่าใครดีกับเราด้วยน้ำใสใจจริงใครหวังดีกับเราใครไม่หวังผลประโยชน์ใดๆใครมามอบสิ่งดีๆให้ทั้งความสุขทางใจความสุขทางสังคมอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยที่สุดมอบความเป็นกัลยาณมิตรให้ด้วยน้ำใสใจจริง ย้ำว่าไม่หวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะคนคนนี้มีโอกาสเป็นคู่คุณสูงมากถ้าคุณยังไม่ได้ลงเอยกันคุณจะมีความเป็นเพื่อนให้กันสูงมากคุณจะรู้สึกว่าคนนี้พิเศษ พิเศษกว่าเพื่อนคนอื่นต่อให้ยังไม่ลงเอยกันคุณก็จะรู้สึกว่าคนนี้พิเศษกว่าเพื่อนคนอื่นและถ้าคบหากันไปยาวๆศึกษาดูใจกันอย่างเข้มข้นมีโอกาสลงเอยกันได้2ถ้วย10ถ้วยเนื้อคู่และครอบครัวคู่กันแล้วไม่น่าจะแคล้วกันนะครับคราวนี้ ลองไปสังเกตนะใครทำดีกับคุณด้วยน้ำใสใจจริงไม่หวังผลประโยชน์มาดีกับคุณเป็นพิเศษปฏิบัติดีมากๆรู้สึกอยากจะเข้ามาบริการคุณเอาใจคุณอะไรแบบนี้ไปสังเกตดีๆคนที่รู้จักกันแล้วแต่ยังไม่สนิทกันพยายามเข้าหาคุณทั้งทางเพื่อนทั้งพี่น้องทางอะไรก็แล้วแต่เข้าทางผู้ใหญ่ก็มีบางคน มีโอกาสสมหวังสูงมากแล้วจะยังไงต่อไป คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โหหนึ่งเหรียญสบายใจได้ละไพ่หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ใบนี้ตามความหมายดั้งเดิมตำราสากล Original คือโชคลาภ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโชคดีฟ้าประทานเน้นไปในทางการเงินและธาตุดินก็เด่นเพียงแต่ว่าไพ่หนึ่งใบมันตีความได้หลายอย่างมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นการเงินเสมอไปใบนี้อย่างแรกผมทำนายตามหน้าไพ่นะครับและใบอื่นๆที่ออกมาก่อนหน้านี้ ในบริบทนี้หนึ่งเหรียญผมมองว่าคนคนนี้เป็นโชคดีของคุณ เข้ามาแล้วคบหากันยิ่งทำให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันอย่าลืมว่าตัวตนของเขาคือราชาเหรียญแล้วราชาเหรียญมากับหนึ่งเหรียญเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปด้วยกันมหาศาลมีโอกาสในอนาคต ตัวตนเขาคือราชาเหรียญอย่าลืมนะครับคนนี้มาดีใครมาไม่ดีคัดออกได้เลยหนึ่งเหรียญคุณจะเติบโตไปพร้อมกับเขาได้ อย่างที่สองนะเมื่อเขาเข้ามาในชีวิตคุณจะมีโชคดีบางอย่างหรือหลายอย่างเช่นพอได้รู้จักคนคนนี้คบหาคนคนนี้อยู่ๆได้เลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมสังคมใหม่ที่ดีกว่าเดิมการเงินลื่นคล่องขึ้นมีโชคจากการเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่คบหาคนนี้แล้วโชคดีและอีกความหมายหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือมิตรภาพครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ความรักครั้งนี้หนักแน่นมั่นคงยิ่งนักหนึ่งเหรียญขนาดใหญ่มาหือมาจากฟากฟ้าคุณโชคดีมากแล้วที่ได้เจอคนนี้ได้รู้จักคนนี้รักษาเขาไว้ดีๆเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันนะครับความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรเขาจะจีบคุณสำเร็จหรือไม่เขาจะได้ความรักจากคุณหรือไม่ แต่แนวโน้มได้สมหวังสูงมากนะหน้าไพ่วันนี้ดีมากเลย เห็นหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับคุณกับเขาจะได้ลงเอยกันหรือไม่ 7เหรียญไพ่ใบสรุปบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่รีบไม่ร้อนค่อยๆปลูกต้นรักกันไป7เหรียญราวกับต้นเงินต้นทองแบบนี้ค่อยๆงอกงามงอกเงยเติบโตเจริญเติบโตปลูกต้นรักกันไปช้าๆแต่ว่ามั่นคงความเป็นธาตุดินยังคงออกมาในไพ่เหรียญแบบนี้ช้าๆแต่ว่ามั่นคงหนักแน่นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หนักแน่นมั่นคง7เหรียญ1เหรียญและที่สำคัญอย่าลืม2ถ้วย10ถ้วยเนื้อคู่และครอบครัวความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากอยู่ที่ว่าคุณกับเขาจะคุยกันแล้วตกลงกันอย่างไรการทำนายทายทักครั้งนี้เป็นเพียงแนวทางเอาไว้ประกอบการตัดสินใจไม่ต้องเชื่อ 100% ดวงส่วนดวงชีวิตจริงก็อีกส่วนหนึ่งที่เหลือจะเกิดขึ้นเร็วช้าเพียงไรอยู่ที่คุณปฏิบัติตัวนะครับขออวยพรให้โชคดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านขอบพระคุณครับสวัสดีครับ